ตังค์ไว้หนูเอง
มาแล้วมาแล้ว
อุ้ยแหวน แหวนยาง ไม่เห็นไม่เห็น เอาเป็นสิบนะคะ
มาแล้ว
แต่นิ้วแล้วใจไหม นี่
อ่ามานี่
เป็นอะไรได้อะไร
แหวนนี้อ่ะแล้วก็หมุน
อะไรเนี่ย
อุ้ยแหวน มีแต่แหวนทั้งนั้น
แหวนอย่างนี้ล่ะ
ก็มันได้แต่แหวน
อะไรน่ะ
นกหวีด
ได้อะไร
แหวน
อ้าวได้แหวน
โอ้แหวนอีกแล้ว
มีแต่แหวนทั้งนั้น
อุ้ยมาแล้ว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 
มองไม่ชัด ไม่รู้มองไม่ชัดเลย
อืม
โอ้ยมาแล้ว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 
ได้อะไร
แหวน
อ้า ได้แหวน
แหวน
แหวนอีกแล้ว มาแล้วมาแล้ว ปุ๊บ
นี่อะไร
อะไร
ตัวอะไร
เหมือนเดิม
แหวนอีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่แหวน
ตัวอะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
มองไม่เห็น แน่นจริง
กดอีก
โอ้ยมาแล้ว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 
โอ้
อะไรอ่ะ
แหวน
แหวน
แหวนอีกแล้วโอ้โห มาแล้ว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  อะไรอีกอ่ะ
แหวน
แหวนอีกแล้ว หมดยังแหวนอ่ามาแกะดูเลยมาแกะดูเลยแกะเลยแกะเลย
โอ้มีแต่แหวน แหวนยางค่ะ แหวน
ไหนไหน
เออใส่นิ้วเออใส่นิ้ว
ยาง
อ๋อเป็นอย่างนี้
แต่มันใส่ไม่ได้แหวนตัวเก๋ที่น้องใจซื้อวันนั้นนะคะ
เอาหัวออกข้างนอกสิ เออเออ
นี่ค่ะ
โอ้สวย
พี่ตาดู
สวยไหม สวยเออนั่น
อ๋อเป็นอย่างนี้เป็นเหรียญเหรียญอ๋อ
นกหวีดค่ะ
โอ้ลูกหวีดกระเป๋าไม่ได้
มันเป่าไม่ออกอ่ะ
แหวน ไม่ได้
เอาเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
แหวนค่ะ
แหวนสีอะไร
สีเหลืองแต่ไม่อ้วน กำไล
ใส่แขนอ่ะใส่แขน
อ๋อใส่ได้เลยอ๋อ
ใส่อาบน้ำไปเลยนะ
จ้า
อืม ได้อะไรลูกได้อะไร อ๋อลูกเด้งนะลูกเด้ง
นี่ก็เป็นสีฟ้า
อ่าโอเค
แหวน แหวนพงยา
โอ้นี่เป็นแหวนสีทองเหรอสีเงิน
สี
สีเงิน สีเงินโอ้โห
สีทอง อุ้ย เฮ้ย มันใส่แกระสวยมากค่ะ ปิง ปิงปิงแหวนพงยา อืม ค่ะ เทพกรับประทำกันละอันนั้นมันจะอยากใส่อีกอ่ะ
ฮะ
จะอยากใส่อีกอ่ะ
พอแล้วพอแล้ว
ที่ใส่มากอุ๊ยก็แม่จ๋ากลัวไปที่อื่น สีดำ
หมุน หมุนมานี่หมุนมานี่หมุนแรงๆหมุนแรงๆ
โอ้ อีกทีนึง โอ้ไม่ทอง เอากินเหรียญหรือเปล่า
โอ้หมุนไม่ได้แล้วกินเหรียญแล้ว
ไหนไหนไหน ไหนโอ้กินเหรียญกินเหรียญไปแล้ว กินเหรียญ กินเหรียญ
ก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามกุ้งเกียงแล้วก็อย่าลืมกดกดติดตามบุ๋มสีกระดิ่งหัวสีแดงด้วยนะคะ อยู่ทูบนะ บ๊ายบาย